เห็นแล้วเห็นแล้วบอกแล้วพี่ต้องใจอ่อนให้ผม
พี่ไม่ได้ใจอ่อนให้นายพี่ใจอ่อนให้อีกคนหนึ่งเนี่ย
โอ้น้อยใจเลย
หนูไม่อยากเล่นด้วยหรอ
<chuckles>
เด็กมันยั่วเลยหลวมตัวไปหน่อยเดี๋ยวตอนนี้พี่แบ่งเรายิงนะ
เมื่อกี้เจจูเก็บไปตั้ง10
โอเคไหม
<chuckles> ถ้ายิงได้นะถ้ายิงได้นะ
ถ้ายิงได้เดี๋ยวพี่จะบอกรักเองโอเคไหม
เฮ้ยเขิน <chuckles> ชอบชอบ <chuckles> ได้คูณ8แล้ว
โอ้โหคุณแปดเก็บไว้เหอะในบ้านมีตัว
โดด บ้านเราเนี่ยเหรอ
โอ
น็อกครับผม
้ แหม เอาจริงแล้วเหรอ
จริงแล้วแต่เจจูไม่ปลื้ม
พี่ก็ไม่ใช่คนใจดำแบบนั้นแม่
<chuckles> อาจจะไม่ใช่อะเดี๋ยวหลังๆก็ใช่แล้วแหละ
เดี๋ยวให้น้องแบ่ง <laughs>
เอาคูณ8เปล่าพี่เล่นทนายเนี่ย
ไม่ต้องมาสนใจว่าพี่เล่นสนงสนายหรือเล่นอะไรได้ไหม
โอเคพี่มาเล่นในใจผมก็ได้
君の虜になってしまえばきっと。
หนูไม่ไหวแล้วหนูไม่อยากเล่นแล้วเด็กมันดื้อ โอ๊ยอย่ายิงแบบนี้
เขาเรียกว่ายิงขู่
ต้องกลัวไหมอ่ะครูแบบเนี้ย
<chuckles> ขู่แล้วนะ
เฮียเปิด เฮีย เฮ้ยมีตัวออกขวาปะ
อยู่ข้างบน
เฮ้ยตัวออกขวาไปเก็บ flare กัน
เฮ้ย
ยิงน้องเราทำไมน้องเราเสียงหลงเลยไม่เห็นหรอ
โดนเต็มเต็มใช่เจ็บมากพี่รักษาผมหน่อย
เจ็บเป้า ตบน้ำหน้า
อ้าว <chuckles>
เราจะไปยิงมันไหมไอตัวนี้มันเก็บของฟูไปแล้วเนี่ย
Attack the mark.
เอาไงดีอะพี่
หรือว่ายัดบ้านฝั่งซ้าย
ไปดิปะ
ไหวไหม
มีพี่อยู่ผมไหวตลอดอะ
เฮีย
หมด หมด
หน้าพี่เลยหน้ากำแพง
มาแล้วเหรอ แต่ตอนนี้ไม่มียาละ ยาหมดละ
เฮ้ยไปไหนวะเมื่อกี้ได้ยินเสียงตรงนี้จริงๆ เขาไม่มียาเหรอ หมด
นี่นี่นี่ยิงเฮ้ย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 
อย่าซ่าอย่าซ่า
ใจเย็น
เอาไหมตัวเคนอะให้เราเดิน3ตัวเนี่ยให้มันเลือกยิงดิว่าจะยิงใคร
เอาไงพี่จะออกหรือจะไป
เอาไม่ดิโอ๊ยไม่อยู่เธอ
เฮ้ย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  อยู่กำแพงนู้นอู้
โอเค
อู้
ขาไป
อู้
พี่ไม่มีสมองด้วยเฮียแหละ
สวยสวยเหมือนคนเล่นเลย
ปากหวานจังเลยอยากรู้จังเลยอ่ะจะหวานสู้น้ำตาลได้เปล่า มีแฟนยัง
ยัง
ทำไมไม่มีอ่ะ
ยังไม่อยากมีใครอยากมีพี่จูคนเดียว
แกะ มีคน
<giggles>
ยิงมันก่อนอุ้ยเฮียแหละ
จะอ้วก
น็อกหนึ่ง
น็อกหนึ่ง หมด
ยังไม่หมดใจเย็นขวา น็อก
เออหมด น็อก
หมดตี้เฮียแล้วน้องหมดคืออะไรก่อนเฮ้ยใครปาระเบิดเดี๋ยวแป๊บมีคนปาระเบิดหลังรถหลังนี่ยิงคนก่อนเชี่ยแล้ว
หมดแล้วเหรอ มีตี้เสริมแน่เลย
อะไรเนี่ยหันไปปุ๊บคือเพื่อนน้องหมดเลยอะไรครับเนี่ยตกใจอกเป็นจะแตก
โอ้ยผมยิงน็อกไป2ตัวแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
<laughs> มั่วแล้ว